ค่ะขออนุญาตประกาศนะคะ นางอารีรัตน์พ่อบุตรดีนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงไหนคะยกมือขึ้นด้วยค่ะ
มอสไปยืนตรงนั้น
ที่เข้ารับการฉีดวัคซีน ในครั้งนี้ค่ะ วันนี้นะคะได้รับความรักความห่วงใยนะคะ จากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมค่ะ ท่านพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันค่ะ ท่านได้ให้นะคะนักดนตรีนะคะ ประจำจังหวัดภูธรจังหวัดนครพนมของเรานะคะ มาบรรเลงเพลงนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้รับฟังค่ะ มือ จากทุกๆท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมที่รักทุกท่าน วันนี้ นะช่วงเช้าน่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะกลุ่ม 60 อัพนะแล้วก็กลุ่ม 7 โรคเสี่ยงที่จะมาฉีดวัคซีนในวันนี้ ทาง สำนักงานสาธารณสุขร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ ได้ฉีดวัคซีนให้พ่อแม่พี่น้องตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นมา สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมเอง โดยผมพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม เขาเป็นส่วนหนึ่งเขาเป็นกำลังใจ ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมที่มาฉีดวัคซีนในวันนี้ นะครับ เรา เข้าใจหัวอกของ คนมีอายุ คนที่จะฉีดวัคซีนนะครับค่อนข้างจะกังวล บางคนก็บอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น เราเอง เราคิดว่า เราจะทำอะไรให้พ่อแม่พี่น้องได้คลายกังวลดี วันนี้เผอิญเรามี บุคลากรที่มีความสามารถ10ตำรวจตรีจรัสพงษ์กล้าหาญ นะครับมีความสามารถเรื่องเครื่องสายเครื่องดนตรี วันนี้เลยเอามาขับกล่อมให้กับพ่อแม่พี่น้อง นะครับในระหว่างที่รอฉีดวัคซีนก็ดี หรือในระหว่างรอสังเกตอาการอยู่ก็ดี ให้ท่านได้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ ให้ เป็นโอกาสที่มีความสุขที่สุดในการฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับบทเพลงที่นำมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ในหลวงของเรานะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้มีความสุข แล้วก็คลายกังวลในการฉีดวัคซีนนะครับตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมขอเป็นส่วนหนึ่ง นะครับร่วมต้านภัยโควิดแล้วเราจะสู้ไปด้วยกันให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี ร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์เติมเต็มในสิ่งที่ ขาดหายไปนะครับขอเสียงปรบมือให้กับบุคลากรทางการแพทย์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทุ่มเทเสียสละมาตั้งแต่วันที่ 7 ขอเสียงปรบมือให้กับนักดนตรีเพราะๆของเรานะครับ10ตำรวจเอกจรัสพงษ์กล้าหาญนะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดครับปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับที่กล้าหาญมาฉีดวัคซีนในวันนี้ด้วยความยินดียิ่งนะครับมีอะไรให้ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมได้รับใช้ก็เรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพระเอกของเรานะเดี๋ยวขอเสียงพระเอกของเราสักนิดหนึ่งนะครับสัมภาษณ์นอกจากเล่นดนตรีเก่งแล้วสัมภาษณ์เสียงนิดหนึ่งนะครับ ในความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงมา
ค่ะตัวเล็กร้องเพลงเพราะมากนะคะท่านผู้บังคับการของเรานะคะก็อดที่จะให้รางวัลไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะหนูบอกหนูมีความรู้สึกไงบ้างคะลูก
หนูรู้สึกคิดถึงพ่อแล้วก็อยาก เพราะว่าพ่ออยู่สวนแล้วหนูก็คิดถึงพ่อมากหนูก็เลยเอาเพลงนี้มาร้อง
พ่อนี่หมายถึงใครครับ รัชกาลที่ 9
ไม่ใช่
หรือว่าพ่อเราเอง
พ่อสะอาดพานิชชื่อพ่อเองค่ะ
ครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้ง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องฮันนี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
พ่อหนูไปไหนแล้ว